สวัสดีค่ะทุกคนพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ คลิปนี้พี่มดจะมาแชร์ สิบ ข้อเท็จจริงของ Green Card Lottery ที่ผู้สมัครมือใหม่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบจะได้คลายข้อสงสัยในหลาย ๆ เรื่องนะจ๊ะ ข้อแรก ถ้าคุณเป็นผู้โชคดีได้รับเลือก Green Card Lottery คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับ Green Card เลยใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่ค่ะ ทุกคนไม่การันตีว่าจะได้รับ Green Card นะคะ คุณจะต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กฎหมาย Immigration เขากำหนด และจะต้องผ่านขั้นตอนการเคลมสิทธิ์กับทางสถานทูตอเมริกา หรือกับทาง ยู เอส ซี ไอ เอส ซึ่งคุณจะต้องผ่านการสัมภาษณ์ด้วยนะคะ ซึ่งพี่มดเคยทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วนะคะ ใครที่อยู่ในประเทศไทยหรือในต่างประเทศก็ไปดูขั้นตอนเคลมสิทธิ์ของคลิปนี้นะคะ ส่วนคนที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วนะคะ คุณก็ต้องไปทำเรื่องปรับสถานะขอ green card ในอเมริกา ซึ่งขั้นตอนมันจะแตกต่างกันนะคะ คุณไปดูคลิปนี้นะคะ อืม สอง การคัดเลือกผู้โชคดี Green Card Lottery นั้นใช้ระบบคอมพิวเตอร์สุ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเขาจะใช้ เอ ไอ ในการคัดกรองใบสมัครจากเรียกว่าทุกทวีปทั่วโลก สถิติของผู้สมัคร DV สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็มีประมาณ ยี่สิบสอง ล้านกว่าคนนะคะ ซึ่งโอกาสในการที่คุณจะได้รับเลือกอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นสถิติของปีที่แล้วนะคะ ก็ประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะประมาณแบบ หนึ่งต่อ สี่ร้อย นะคะ คุณจะต้องโชคดีมากๆ เรียกว่าดวงล้วนๆเลยนะคะทุกคน สาม Green Card Lottery มีโควต้าจำนวน ห้าหมื่นห้าพัน วีซ่าต่อปี หมดแล้วหมดเลยนะคะ บางครั้งบางปีเนี่ยวีซ่าอาจจะหมดก่อนปี Fiscal Year ก็ได้ ปี Fiscal Year มันจะจบวันที่ สามสิบ September ของทุกๆปีนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ได้วีซ่าหรือว่าไม่ได้รับ Green Card ภายในวันที่ สามสิบ กันยายนของปี Fiscal Year นั้น คุณก็จะหมดสิทธิ์ได้รับ Green Card โดยปริยายจ้ะ มีเพื่อนพี่น้องหลายท่านสงสัยนะคะว่าไอ้โควต้า ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ยเขาจัดสรรกันอย่างไรหรอ ทำไมเห็นบางประเทศเนี่ยมีผู้โชคดีได้รับเลือกเยอะมากเมื่อเทียบกับ สมมุติว่าในประเทศทวีปเอเชียใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราไปดูสถิติของคนที่โชคดีได้รับเลือก DV สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เราจะเห็นว่าประเทศอัฟกานิสถานเนี่ยมีผู้โชคดีแบบประมาณ สี่พันห้าร้อย กว่าคน ในขณะที่ของประเทศไทยเนี่ยมีสี่ มี สี่ร้อย กว่าคนน่ะนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย สาเหตุที่ บางประเทศเนี่ยเขาได้รับเลือกมากก็เพราะว่าเขามีผู้สมัคร DV Lottery เนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งผู้สมัครเขาก็หลายแสนคนทำให้เขาได้รับเลือกมากขึ้นในขณะที่ผู้สมัครของประเทศไทยเนี่ยมีแค่หลักหมื่นเอง ก็ทำให้เราได้รับเลือกแค่หลักร้อยนะคะ แล้วในส่วนของโควต้า ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ยเราจะนับเป็นจำนวนวีซ่านะคะ ไม่ใช่จำนวน case number โอเคอ่ะอธิบายให้ฟังง่ายๆก็คือว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าพี่มดเป็นหนึ่งในผู้โชคดีได้รับเลือก DV Lottery ใช่ไหมคะ แล้วพี่มดเนี่ยมีลูกกับสามีด้วยอ่ะเราก็สมมติเป็น Family สาม คนแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าสัมภาษณ์วีซ่าผ่านเท่ากับว่าโควต้าวีซ่าเนี่ยมันต้องโดนหักออกไป สาม คนแล้วก็ไปหักจากไอ้ ห้าหมื่นห้าพัน นั่นแหละจ้ะ แล้วพี่มดจะบอกว่าทุกๆปีเนี่ยนะคะ ในการคัดเลือกผู้โชคดีเนี่ย ทางกระทรวงการต่างประเทศเขาจะคัดเลือกมาเกินเกินเรียกว่าคัดคัดเลือกผู้โชคดีมาแสนกว่าคนในขณะที่มีโควต้าวีซ่า ห้าหมื่นห้าพัน เท่ากับว่าจะทำให้คนที่เป็นผู้โชคดีได้รับเลือกเนี่ย ไม่ได้การันตีนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้วีซ่า พูดถึงโควต้าวีซ่า ห้าหมื่นห้าพัน ต่อปีเนี่ยนะคะ ในแต่ละประเทศเนี่ยมันก็จะมี cap นะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าในแต่ละประเทศเนี่ยไม่สามารถที่จะได้วีซ่าจำนวนเกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่นห้าพัน วีซ่า ซึ่งก็ประมาณ สามพันแปดร้อยห้าสิบ วีซ่านะคะ ดังนั้นไอ้ประเทศที่มีคนได้รับเลือกแบบ สี่ถึงห้าพัน คนแบบนี้ ถึงยังไงแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะได้วีซ่าครบทุกคนอยู่ดีค่ะ สี่ จริงหรือไม่ที่ผู้โชคดีได้รับเลือก Green Card Lottery คนที่ได้ case number หลักร้อยหลักพัน มีโอกาสที่จะได้วีซ่าและได้ Green Card ไปก่อนคนที่ได้ case number หลักหมื่นอ่ะอันนี้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคนที่ได้ case number หลักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแบบนี้นะคะ โอกาสที่เขาจะได้เข้ารับการสัมภาษณ์เนี่ยมันก็จะมีน้อยกว่าคนที่ได้ case number ต่ำกว่าไงคะ เนื่องจากว่าตามกฎหมาย immigration นั้นวีซ่าลอตเตอรี่เนี่ยเวลาที่เขาเรียกสัมภาษณ์เขาก็จะเรียกไปตามคิว เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับดวง ถ้าดวงคุณดีมากๆ คุณได้ case number หลักร้อยหลักพันเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้วีซ่าแล้วก็ green card สูงมากๆนะคะ ซึ่งพี่มดอยากจะเตือนอคนที่โชคดีได้รับเลือกนะคะว่าไอ้ case number เนี่ย มันเป็นเลขที่สำคัญมากๆ เราไม่ควรที่จะเอามาโพสต์โชว์ในที่สาธารณะ หรือว่าไม่ควรบอกเลขนี้กับใคร คือเวลาที่คุณจะมีคนถามว่าได้ case number เท่าไหร่หรอเนี่ย เวลาที่คุณบอกเขาเนี่ย คุณก็จะบอกเป็นแค่หลักร้อยหลักพันหรือหลักหมื่นนะคะ แล้วถ้าเกิดคุณจะพิมพ์หรือจะเขียนอะไรลงไปเนี่ย ก็ใส่แค่ตัวเลขข้างหน้า ข้างหน้าแบบเลขเลขหลักร้อยหรือเลขหลักพันเนี่ยใส่แค่สองตัวพอแล้วก็ทำเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ อยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ เพื่อปกป้องข้อมูลของตัวเองแล้วก็เพื่อความปลอดภัย ในในการเคลมสิทธิ์ของคุณด้วยนะจ๊ะ ในทุกๆปีจะมีผู้โชคดีที่ได้รับเลือก Green Card Lottery ไม่ได้มีโอกาสเข้ารับการสัมภาษณ์เยอะมากๆนะคะ เนื่องจากว่าโควต้าวีซ่า ห้าหมื่นห้าพัน มันหมดลงก่อน แล้วก็เรียกไม่ถึงเลขคิวของเขานั่นเองนะคะ ดังนั้นคนที่ได้ case number สูงๆเนี่ยก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยงมากที่จะไม่ได้เข้ารับการสัมภาษณ์ แต่ว่าเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะสมัคร Green Card Lottery ใหม่ได้ทุกๆปีนะคะ ห้า ทุกปีจะมีผู้โชคดีได้รับเลือก Green Card Lottery สัมภาษณ์วีซ่าไม่ผ่านโดนปฏิเสธวีซ่าประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นสถิติจากทุกประเทศทั่วโลก แล้วแต่ปีงบประมาณนะคะ ซึ่งในส่วนของประเทศไทยนั้นสถิติการโดนปฏิเสธวีซ่าต่ำมากก็คือประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ในแต่ละปีอาจจะมีแค่ หนึ่ง เคสถึง สาม เคสนะคะ สาเหตุในการที่โดนปฏิเสธวีซ่าเนี่ยมันก็หลักๆแล้วมันจะมาจากที่คุณสมบัติของคุณไม่ผ่านเกณฑ์ในเรื่องของวุฒิการศึกษาและประสบการณ์ทำงาน หรือบางคนอาจจะมีคดีอาญาติดตัวเป็นคดีรุนแรง บางคนทำผิดกฎหมาย Immigration อาจจะเคยโดดวีซ่า ส่วนบางคนเนี่ยอาจจะกรอกข้อมูลผิดตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนสมัครแล้วทำผิดกฎเกณฑ์ ยกตัวอย่างเช่นกรอกสถานะผิด จริงๆแล้วแต่งงานแล้วไปบอกโสด ส่วนบางคนเนี่ยมีลูกแต่ไม่ได้กรอกลูกลงไป ซึ่งไอสาเหตุทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะคะที่จะโดนปฏิเสธวีซ่าเนี่ยพี่มดเคยทำคลิปอธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วนะคะ ทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะคะ หก ในกรณีที่คุณสมัครวีซ่าถาวรประเภทอื่นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นวีซ่าคู่หมั้นวีซ่าแต่งงานหรือวีซ่าครอบครัววีซ่าทำงาน ซึ่งบางครั้งบางทีเนี่ยคุณรอวีซ่านานใช่ไหมคะ ถามว่าคุณจะสมัคร Green Card Lottery ไปด้วยได้ไหม สมัครได้ แล้วก็เคยมีคนที่เป็นผู้โชคดีได้รับเลือก DV Lottery แล้วด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยคุณก็จะมี option เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าในการเคลมสิทธิ์ DV Lottery ใช่ไหมคะ มันก็จะใช้ process เวลาประมาณแบบว่า หนึ่งถึงสอง ปีมันขึ้นอยู่กับ case number ที่คุณได้ บางคนบางเคสเนี่ยได้ Green Card ได้วีซ่าเร็วกว่าที่วีซ่าครอบครัวที่พ่อแม่พี่น้องขอให้อีกนะคะ คือมันเป็นวีซ่าถาวรคนละประเภท คุณสามารถที่จะสมัครพร้อมกันได้ หรือว่าทำ process ไปพร้อมกันได้แบบไม่ผิดกฎหมายนะคะ เจ็ด โชคดีได้รับเลือก Green Card Lottery ถามว่ารัฐบาลอเมริกาช่วยค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง มีสวัสดิการอะไรให้เราหรือไม่ ตอบเลยว่าไม่มีนะคะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยคุณจะต้องออกเองทั้งหมดตั้งแต่ขั้นตอนการเคลมสิทธิ์ขอวีซ่ารวมไปถึงการย้ายเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วตอนที่คุณไปสัมภาษณ์วีซ่านะ คุณก็จะต้องพิสูจน์ให้กับทางกงสุลหรือทาง ยู เอส ซี ไอ เอส เขาเห็นว่าคุณจะไม่ไปเป็นภาระของรัฐบาลของเขา คุณจะไม่เป็น public charge นั่นเอง คุณจะต้องมีความรู้ความสามารถที่จะ หา หาทำงานหาเลี้ยงดูตัวเองได้โอเคไหมคะ ทีนี้ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการเคลมสิทธิ์ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงได้วีซ่าเนี่ยมันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นถึงห้าหมื่นบาทนะคะ อันนี้แต่ละคนแต่ละเคสมันอาจจะไม่เหมือนกัน มันอาจจะไม่เท่ากัน มันแล้วแต่นะคะ ทีนี้อพอคุณได้วีซ่าผ่านแล้วมันคุณยังจะต้องแบบมีเงินเก็บนะคะ ที่จะต้องแบบไปซื้อตั๋วเครื่องบิน แล้วก็แบบเอาไปจ่ายค่าเช่าบ้านกินอยู่ ตอนที่คุณย้ายมาอเมริกาเนี่ยเงินเก็บเนี่ยเงินก้อนเนี่ยยิ่งมากยิ่งดี ถ้าไม่ไม่มีเงินเก็บก็ต้องไปกู้ยืมเขามาถามว่ามันต้องมีเท่าไหร่ เอาแบบอย่างน้อยสุดเลยเนี่ยมันต้องมี หนึ่งแสน หนึ่งแสนเนี่ยมันเท่าไหร่แบบ สามพัน เหรียญป่ะ สามพัน เหรียญมันก็แสนกว่าๆนะคะทุกคนอันนี้คือขี้หมูขี้หมานะที่คุณต้องมีถามว่าเฮ้ยบางคนเนี่ยมีเงินน้อยกว่านี้เขาก็เขาก็ยังเข้ามาได้เอาตัวรอดได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่มดบอกเลยนะคะว่า skill ของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเนี่ย skill ภาษาอังกฤษดี หรือว่าเขามีความรู้ความสามารถมีอาชีพเฉพาะตัวเขาก็หางานได้เร็วนะดังนั้นอันนี้ทุกคนจะต้องเตรียมตัวนะคะ พี่มดเคยทำคลิปอธิบายค่าใช้จ่ายทั้งหมดอย่างละเอียดยิบย่อยไว้แล้วนะคะ ว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะคะ อืม แปด ไม่ได้ภาษาจะสัมภาษณ์ผ่านไหมจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอ่ะตอบตรงนี้นะคะ โอกาสที่จะผ่านสัมภาษณ์เนี่ยมันก็มีมากพอสมควรนะคะ เพราะว่ากงสุลที่สถานทูตอเมริกาเนี่ยเขาพูดภาษาไทยได้แต่เขาพูดไม่ค่อยชัด แล้วก็มีรุ่นพี่หลายๆคนเนี่ยที่บอกว่าอ่ะไม่ค่อยได้ภาษาเนี่ยนะคะเขาก็สัมภาษณ์ผ่านกันมาเยอะแยะแล้วไอ้คำว่าไม่ได้ภาษาของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันนะคะทุกคนบางคนไม่ได้เนี่ยคือไม่ได้เลยเหมือนกับว่า <laughs> ไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยฟังไม่รู้เรื่องพูดไม่ได้นะอ่ะอันนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยแต่ตรงเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะทุกคนที่มดคิดว่าคุณฝึกได้ แล้วไอ้เรื่องคำถามสัมภาษณ์ว่าวีซ่าวีซ่าลอตเตอรี่เขาถามอะไรบ้างเนี่ยนะคะ พี่มดเคยทำคลิปแบบสรุปรวมคำถามเอาไว้ให้แล้ว ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะคะทุกคนอ่ะ ทีนี้สมมุติว่าอย่างคนที่ไม่ได้ภาษาจริงๆ ทุกคนก็ยังมีโอกาสที่จะฝึกอยู่ แล้วก็แนะนำให้ฝึกนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสัมภาษณ์วีซ่าลอตเตอรี่ผ่านแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องท้าทายมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณย้ายเข้ามาอยู่ในอเมริกาเนี่ย เพราะมันจะเป็นหนังคนละม้วนนะคะ ขนาดคนที่สื่อสารภาษาอังกฤษได้บ้างเนี่ย ก็ยังมารีวิวยังมาบอกเลยว่า เฮ้ยตกม้าตายก็มี เพราะว่าเวลาที่เข้ามาใช้ชีวิตจริงในนี้เนี่ยนะคะ ฝรั่งเขาพูดกันเร็วมาก แล้วสำเนียงแต่ละคนจะแตกต่างกันไป บางคนแบบว่าพูดคำสั้นๆแบบ แล้วก็มีสแลงอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะ ดังนั้นฝึกภาษาอังกฤษไว้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ภาษาคุณจะมีข้อจำกัดในการหางานนะคะ และไอ้งานที่มันดีๆ ได้เงินเดือนดีๆ ได้สวัสดิการพวกประกันสุขภาพเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงานที่ต้องใช้ภาษา ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าจะไปเริ่มงานจากงานร้านอาหารเนี่ยซึ่งก็โอเคไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าก็มีเพื่อนพี่น้องหลายคนมามาบอกมาเล่าให้ฟังนะคะว่าโดนกดค่าแรงบ้างละโดนเจ้าของร้านเหมือนกับแบบว่า เห็นมาใหม่เนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จ่ายค่าแรงไม่ค่อยครบจ่ายขาดขาด โอ ที ก็ไม่จ่ายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยฝึกภาษาอังกฤษเอาไว้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองในอนาคตนะคะ เก้า เป็นผู้โชคดีได้รับเลือก Green Card Lottery แต่ว่ายังไม่พร้อมจะย้ายไปอเมริกาปีนี้ เก็บสิทธิ์ได้ไหมโอนสิทธิ์ได้หรือเปล่า จะต้องทำอย่างไรอ่ะถ้าเกิดเป็นผู้โชคดีได้รับเลือก Green Card Lottery คุณเก็บสิทธิ์เอาไว้ไม่ได้ แต่ว่าคุณสละสิทธิ์ได้นะคะ ถ้าเกิดไม่พร้อมจะย้ายไปอเมริกา ก็ไม่ต้องไปทำเรื่องเคลมสิทธิ์ไม่ต้องไปกรอกแบบฟอร์ม ดี เอส สองหกศูนย์ ก็ปล่อยทิ้งไปแบบนั้นนะคะ ซึ่ง ทำแบบนี้มันไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีผลกระทบอะไร ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณพร้อมคุณก็สามารถที่จะลงสมัครใหม่ได้ทุกปีนะคะอ่ะทีนี้ถามว่าบางคนเนี่ยอยากจะได้ green card มาไงมันจะมีวิธีรักษาสิทธิ์ไหมพี่มด สมมุติว่าถ้าเกิดคุณเคลมสิทธิ์แล้วสัมภาษณ์ผ่านแล้วใช่ไหม อันนี้เนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องเดินทางเข้ามาอเมริกา เพื่อมา activate green card หรือเพื่อมารับ green card ในอเมริกา คุณจะมีเวลาประมาณเกือบเกือบหกเดือน พอคุณสัมภาษณ์วีซ่าผ่านเนี่ยในพาสปอร์ตของคุณในวีซ่าเนี่ยมันจะมีระบุวันที่หมดอายุวีซ่าไงคะ ซึ่งคุณต้องเดินทางเข้ามาอเมริกาก่อนที่วีซ่าของคุณจะหมดอายุนะ แล้วก็พอคุณเข้ามาอเมริกาเนี่ย คุณก็ต้องมา activate green card มารอรับ green card นั่นแหละค่ะ แล้วก็มารอรับไอ้ใบ Social Security Number หรือที่เขาเรียกว่าเป็นใบประกันสังคมหรือบัตรผู้บัตรประจำตัวผู้เสียภาษีนั่นเองนะคะ ทีนี้อ่ะสมมติว่าในกรณีที่บางคนเนี่ยอาจจะแบบติดงานราชการติดเรียน แล้วยังไม่สามารถที่จะย้ายมาอยู่อเมริกาถาวรได้ คุณสามารถที่จะทำเรื่องรักษาสิทธิ์ เรียกว่ารักษา green card ของคุณเอาไว้ได้ ซึ่งพี่มดเคยอธิบายเอาไว้อย่างละเอียดแล้วนะคะทุกคน ย้อนกลับไปดูคลิปนี้นะคะ วิธีรักษาสิทธิ์นะจ๊ะ สิบ ลงสมัคร Green Card Lottery แล้วจะทำให้มีผลกระทบต่อการขอวีซ่าชั่วคราวอื่นหรือเปล่านะคะ เช่นวีซ่าท่องเที่ยววีซ่านักเรียน วีซ่าทำงาน เจ วัน แบบนี้เนี่ยหลายคนกังวลแล้วก็สงสัยมากๆ ไม่กล้าสมัครวีซ่าลอตเตอรี่ใช่ไหม ถามพี่มดว่า เอ๊ะ สมัครได้หรือเปล่า คำตอบของคำถามนี้นะคะ พี่มดบอกเลยว่ามันมีสองคำตอบ อ่ะ คือถ้าเกิดถามพี่มดโดยตรง พี่มดก็จะบอกว่ามันไม่ได้มีผลกระทบอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มัน ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะทุกคน เนื่องจากว่าคนที่สมัคร Green Card Lottery แล้วไม่ได้รับเลือกเนี่ย จากนั้นเขาไปสมัครวีซ่าท่องเที่ยว วีซ่านักเรียน วีซ่า เจ วัน มีคนที่ผ่านได้วีซ่าหลายคนหลายเคส และก็มีคนที่ไปขอ วีซ่าท่องเที่ยวแล้วไม่ผ่านก็มี เพราะว่ากงสุลอาจจะถามว่าอ้าวเคยสมัคร Green Card Lottery หรอ แบบนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆเลย พี่มดอยากจะบอกว่าในการขอวีซ่าแต่ละประเภทไม่ว่าจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยววีซ่านักเรียนวีซ่าทำงาน เจ วัน แบบนี้นะคะ คุณสมบัติของคุณเนี่ยมันต้องตรงตาม ต้องตรงตามที่วีซ่านั้นเขากำหนดนะคะ ลองนึกดูนะคะว่า คนที่ไม่เคยขอวีซ่าลอตเตอรี่เลย แล้วไปขอวีซ่าท่องเที่ยวไม่ผ่านก็มีเยอะ ไปขอวีซ่านักเรียนแล้วไม่ได้ก็มีมาก เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกันนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าคุณมีความกังวลว่าถ้าสมัคร Green Card Lottery ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วกลัวว่าเดี๋ยวไม่ได้แล้วจะไปสมัครวีซ่าท่องเที่ยวหรือวีซ่านักเรียนไม่ผ่านเนี่ย ก็อย่าเพิ่งสมัครนะ ยังไม่ต้องสมัคร ดังนั้นก็สมัครไอ้พวกวีซ่านักเรียนหรือวีซ่าท่องเที่ยวลองดูก่อนว่าจะได้หรือเปล่า โอเคไหมเพื่อความสบายใจของทุกคน พี่มดหวังว่าทุกคนจะได้คำตอบที่เคลียร์ใจกันไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ และขอบคุณทุกคนที่ติดตามการกด subscribe ให้กันนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆโชคดีนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย